พร้อมครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราทดสอบไปเมื่อกี้นะไอไอฝาไอ้นี่กาดเนี่ยมันหลุดออกนะครับ <laughs> แล้วมันมองไม่เห็นศูนย์ผมก็เลยทำการหยุดยิงนะครับ ต่อไปผมจะลองผมขันแล้วนะครับอ่าขันสกรูหกเหลี่ยมตรงนี้ใหม่นะครับ เพื่อยึดลำกล้องไว้กับ กาดอันนี้นะครับอ่ากาดป้องกันนะครับ ระบายนี่มันจะเป็นเหมือนที่ระบายความร้อนกันเวลาเราจับเวลานี้โดนนะครับ นี่ผมจะยิงกับเพจนู้นนะครับ เดี๋ยวให้หันไปฝัง อ่าเพจเพจตรงนี้นะครับเพจตรงใกล้ๆนี่นะครับ นี้เราผมจะหยอดใส่นะครับ ทดสอบให้มันจบนะครับเดี๋ยวอีกนัดหนึ่งนะครับ recoil มหาศาลนะครับ recoil เดี๋ยวให้พี่แกลอง ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูผมจะเคลียร์ปอกให้ดูนะครับ อืม ควันครับอ่า โอเคนะครับ ชอบก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับอ่าปืนสมัยโบราณนะครับอ่าของหายากนะครับ ก็ทดสอบให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วนะครับ พอหอมปากหอมคอพอนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ